กระบะพันยักษ์ที่ให้มากกว่าคำว่าแกร่ง ไม่ว่าจะเป็นออปชั่นสุดหรู ราคาสุดคุ้ม ต้อง MG Extender เท่านั้นค่ะ สวัสดีค่ะ ปอจาก MG ช.เอราวัณนะคะ กลุ่มผู้แทนจำหน่ายรถยนต์อันดับหนึ่งของภาคตะวันตกสำหรับรุ่นที่ปอจะพาชมนะคะ จะเป็นรุ่น MG Extender Double Cab Grand X Gear Auto หรือเรียกกันง่ายๆก็คือกระบะ 4 ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ขับ 2 ของเราค่ะ ซึ่งเป็นรุ่นท็อป เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะคะว่ามีอะไรปรับเปลี่ยนกันบ้าง เดี๋ยวเรามาชมในส่วนด้านหน้ากันเลยนะคะ ว่ามีการปรับเปลี่ยนอะไรกันบ้าง ในส่วนด้านหน้ากระจังหน้านะคะ เราจะเป็นดีไซน์ใหม่ ช่องระบายความร้อนที่มีขนาดกว้างขึ้น พร้อมคิ้วโครเมียม เพิ่มความพรีเมียมให้กับรถรุ่นนี้นะคะ ด้านบนตรงนี้นะคะ จะเป็นไฟ Daytime Running Light 2 เส้นคู่แบบ Full LED ในส่วนไฟตาของเราจะอยู่ด้านข้างตรงกันชนด้านนะคะ เป็นไฟโปรเจคเตอร์ LED มีระบบเปิดปิดอัตโนมัติค่ะ ในส่วนด้านข้างของเรานะคะ จะให้เป็นล้อแม็กขอบ 18 ขนาดยางอยู่ที่ 255/60 นะคะ ในส่วนแก้มนะคะจะมีสัญลักษณ์ระบบ iSmart เป็นระบบปฏิบัติการอัจฉริยะของ MG ค่ะ กระจกมองข้างมือเปิดประตูจะเป็นโครเมียมนะคะ กระจกมองข้างปรับและพับด้วยไฟฟ้านะคะ มีไฟเลี้ยวมาพร้อมเลยนะคะ ในส่วนบันไดข้างเราก็เป็นแบบใหม่ดีไซน์เป็นสีดำล้วนนะคะ เพิ่มความดุให้กับรถคันนี้ เดี๋ยวเรามาชมด้านหลังกันบ้างนะคะ ว่ามีการปรับเปลี่ยนอะไรกันบ้างนะคะ ในส่วนด้านหลังนะคะ ตรงไฟท้ายของเรานะคะ จะเป็นรูปตัว C นะคะ เสริมตรงครอบฝาท้ายเป็นสีดำนะคะ มือเปิดฝาท้ายก็เป็นโครเมียม ซึ่งรุ่นนี้นะคะมีกล้องมองหลังมาให้พร้อมเซ็นเซอร์มาให้เลยนะคะ ในส่วนฝาท้ายนะคะจะมีสัญลักษณ์ BID Dynamic คือมาตรฐานความปลอดภัยในระบบช่วงล่างของ MG ของเรานะคะ ซึ่งระบบช่วงล่างของ MG รุ่นนี้นะคะ ก็จะมีระบบเบรก ABS ป้องกันล้อล็อก แล้วก็ EBD ช่วยกระจายแรงเบรก แล้วก็ EBA เสริมแรงเบรกนะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเสถียรภาพการทรงตัวการลื่นไถลนะคะ แล้วก็ล้อหมุนฟรีนะคะ อีกหนึ่งระบบก็คือ ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน และระบบช่วยเบรกขนาดลงทางลาดชันด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาชมภายในกันเลยนะคะ ว่ารถคันนี้มีความหรูพรีเมียมขนาดไหน สำหรับรุ่นนี้นะคะ ปรับเปลี่ยนภายในนะคะ เราก็จะได้เป็นสี two-tone นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวคอนโซลหน้าและตัวเบาะนะคะ รุ่นนี้นะคะจะมีปุ่ม push start มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ พร้อมระบบ multifunction และ cruise control ค่ะ หน้าจอกลางของเรานะคะจะเป็นหน้าจอกลางขนาด 10 นิ้วนะคะ คันนี้เกียร์ออโต้ 6 สปีด พร้อมมีโหมด manual mode มาให้พร้อมเลยนะคะ เบาะของเรานะคะก็จะเป็นเบาะหนังเดินด้ายคู่นะคะ สี two-tone นะคะ ในส่วนห้องผู้โดยสารตอนหลังนะคะ กว้างขวางนั่งสะดวกสบายนะคะ พร้อมมีช่องแอร์แถวหลังให้พร้อมเลยนะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรเทอร์โบ ให้กำลังแรงม้าสูงสุดที่ 161 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 375 นิวตันเมตรนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 889,000 บาท ฟังไม่ผิดนะคะสำหรับออปชั่นสุดหรูราคาสุดคุ้มนี้ วันนี้ปอก็ไม่ได้มามือเปล่านะคะ ปอก็ยังมีโปรโมชั่นมาฝากคุณลูกค้าเช่นเคยค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ มีโปรโมชั่นเด็ดให้คุณลูกค้าฟังให้ดีนะคะ โปรโมชั่นส่วนลดสูงสุดถึง 100,000 บาท หรือคุณลูกค้าเลือกรับดาวน์น้อย เริ่มต้นที่ 5,900 บาทเท่านั้น และอีกหนึ่งโปรโมชั่นนะคะ คุณลูกค้าสามารถเลือกโปรโมชั่นดอกเบี้ย 0% นานถึง 60 งวดกันเลยค่ะสำหรับคุณลูกค้าท่านใดสนใจสำหรับเจ้า MG Extender นะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระบะแคปยกสูงหรือตัวเตี้ยนะคะ4ประตูยกสูงรุ่นนี้นะคะ ทักสอบถามโปรโมชั่นปอเข้ามาได้เลยนะคะ ยินดีให้คำปรึกษา ไม่ซื้อไม่ว่าเข้ามาทักเข้ามาคุยก่อนนะคะ ลูกค้าต่างจังหวัดเช่นเคยค่ะ เหนือใต้ออกตกนะคะ MG ชอยระวันเรามีบริการ รับจองเซ็นสัญญาและส่งมอบรถกันทั่วประเทศนะคะ ขึ้นชื่อว่า MG ชอยวันการันตีโปรดีที่สุดค่ะ